สวัสดีค่ะ
นางสาวณัฐวรินทร์ เอี่ยมสินธรค่ะ
นางสาวขวัญและคำดีบุญค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเครื่องสายผสมเครื่องเดี่ยวค่ะ
เครื่องสายปี่ชวาเครื่องคู่กันค่ะ
ไปเลยน่าสนใจมาก เรามารู้จักกับเครื่องดนตรีที่ใช้ในวงเครื่องสายผสมเครื่องเดี่ยวกันค่ะ ก็จะมีเครื่องดนตรีทำนองคือจะเข้ซอด้วงซออู้ แล้วก็ขลุ่ยเพียงออค่ะ
และมีเครื่องดนตรีประกอบจังหวะคือ ระนาด โทน ฉาบ โหม่ง กรับ และก็ฉิ่งค่ะ
และอย่าลืมนะคะ วงเครื่องสายผสมนะคะ ก็จะเป็นวงที่เอาเครื่องดนตรีต่างชาติมารวมกับเครื่องสายไทยค่ะ
ส่วนการเรียกชื่อก็จะเรียกตามเครื่องดนตรีต่างชาติที่นำมาบรรเลงด้วยกันค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเอาขิมมารวมกับเครื่องสายไทยก็จะเรียกว่า วงเครื่องสายผสมขิมนั่นเองค่ะ
ส่วนคำว่าเครื่องสายผสมเครื่องเดี่ยว ก็จะหมายถึง
วงเครื่องสายผสมที่มีเครื่องดนตรีผสมแค่อย่างละหนึ่งชิ้นค่ะ
วงเครื่องสายปี่ชวา เป็นวงเครื่องสายไทยทั้งวงบรรเลงผสมกับกลองแขก โดยไม่ใช้โทนและรำมะนา และใช้ขลุ่ยหลีบแทนขลุ่ยเพียงออเพื่อให้เสียงเข้ากับชวาได้ดี
เพื่อให้เสียงเข้ากับปี่ชวาได้ดี เดิมเรียกว่า วงกลองแขกเครื่องใหญ่ค่ะ วงเครื่องสายปี่ชวาเกิดขึ้นในปลายรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ การบรรเลงเครื่องสายปี่ชวานั้น นักดนตรีนักดนตรีจะต้องมีไหวพริบและความเชี่ยวชาญในการบรรเลงเป็นพิเศษ โดยเฉพาะฉิ่งกำกับจังหวะค่ะ จะต้องเป็นคนที่มีสมาธิที่ดีที่สุด จึงจะบรรเลงได้อย่างไพเราะนั่นเองค่ะ
เพลงที่วงเครื่องสายปี่ชวานิยมใช้บรรเลงเป็นเพลงโหมโรง ได้แก่ เพลงเรื่องชมสมุทร เพลงโฉก เพลงเกาะ เพลงระกำ เพลงสะระหม่า แล้วออกเพลงแปล เพลงออกภาษา แล้วกลับมาออกเพลงแปลอีกครั้งหนึ่ง วงเครื่องสายปี่ชวาเครื่องคู่ หมายถึงวงเครื่องสายปี่ชวาที่มีเครื่องดนตรีอย่างน้อยสองชนิด
วงเครื่องสายปี่ชวาคู่มีเครื่องดนตรีได้แก่จะเข้ ขลุ่ยหลิบ กลองแขก ฉิ่ง ปี่ชวา กรับ ซออู้ แล้วก็ซอด้วงค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ